สวัสดีครับ พอดีไปซื้อต้นไม้นะครับ พี่น้องไปซื้อต้นไม้มา เขาก็แถม บักฮุงมะละกอนะครับ มะละกอฮอลแลนด์ กินหน่วยซุกครับ วันนี้ เสียดายเนาะเขาเขาแถมมาให้นะครับ เขาก็ต้องเอามาปลูกแล้วไว้มองปลูกกับปลูกน้ำมันนี่ละพี่น้อง ปลูกไว้อยู่ไว้กินนะพี่น้อง เขาเรียกว่า มะละกอฮอลแลนด์นะครับ เดี๋ยวไปปลูกเนาะพี่น้องเนาะปลูกไว้ไว้กินเด้อไว้ตำสมเด้อใครอยากได้ปีหน้าปีหน้ามันมาได้มาเอาแนวเด้อครับ ได้ผลสำใดเดี๋ยว พี่น้องมาเบิ่งปีหน้าเด้อ <laughs> เดี๋ยวปลูกก่อนครับ มันเสียเวลาเนาะ เสียเวลา เพราะว่ามันเวลามัน หน่วยสุกอ่ะมันหวานเนี่ยครับฮอลแลนด์เนาะ อ่ะปลูกเลย ผมปลูกแบบนี้เลยละคิดง่ายๆ ฉีกถุงออกเลยพี่น้อง ปลูกเลยปลูกเลย เรียบร้อยหนึ่งถุง นะครับพี่น้อง พี่น้องก็ แค่การ ปลูกมะละกอเนี่ยก็บ่ยุ่งยากเนาะพี่น้อง ปลูกไว้พอได้ตำส้มตำแซวนะครับ ในอีสานเฮาส่วนมาก มักกินตำส้มนะครับ มะละกอก็เป็นอาหาร ชั้นดีเลยของชาวอีสานเฮานะครับ ไปหมองใดคันบ่มีบักฮุงมะละกอเนี่ยก็กินข้าวบ่แซ่บครับบ่ว่าแต่ข้าวเช้า ข้าวเที่ยงข้าวแลงต้องมีตำบักฮุงนะครับ พี่น้องนะเป็นอาหารชั้นหนึ่งเลยครับของอีสานนะครับ พี่น้องคันบ่มีตำส้มบ่มี บักฮุงนี่ มันก็ตำส้มบ่ได้เด้เฮาต้องปลูกเลยพี่น้องนะปลูกก่อน ตัวใดมันพอปลูกได้เฮาก็ปลูกพี่น้อง มันก็บ่แม่นว่าสิยากหนักหนาอิหยังหรอกปลูกบักฮุงนะคันเบิ่งเบิ่งต้นนั้นติล่ะครับ นั่นต้นนั้นหมากดกเลยนี่ นะ ซ้ำนี่มันก็พอได้กินแล้วพี่น้องเนาะ ปลูกไว้นะครับ เวลา เฮาบ่มีนะครับเฮาก็พอได้เอามา ตำส้มนะครับ กินนะครับ อ่าเป็นอาหารกินเป็นอาหารว่างก็ได้ <laughs> อาหารว่างอีสานนะ มะละกอนะครับ พี่น้องเด้อมา มันบ่แม่นของยากดอกปลูกมะละกอนั่น คิดว่าพี่น้องสิปลูกบ่ <laughs> นะครับ มันก็ปลูกบ่ยากดอกพี่น้อง ครับก็แค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมปลูกมะละกอก่อนเด้อครับ พี่น้องเบิ่งดนหลายก็เสียเวลาพี่น้องเนาะ พี่น้องให้เบิ่งส่ำนี้ละก็ขอบคุณครับพี่น้องที่รับชมจนจบนะครับ คือมาปลูกซอยปลูกมะละกอนะครับ <laughs> ก็ซ้ำพี่น้องเบิ่งนี่ก็ซ้ำให้กำลังใจแหละครับ กับ คนบ้านๆนะครับก็ ปลูกอยู่ปลูกกินนะครับยามหยุดยามว่างก็มาปลูกครับ มีหยังปลูกอย่างเดียวนะครับนะครับ ไปอยู่บ้านๆเฮาเสร็จจังไดครับ มีหมองปลูกก็ปลูกเด้อพี่น้องเด้อเล็กๆน้อยๆก็ปลูกได้อยู่เด้อกินนะครับ ซ้ำนี่ก็พอได้กินได้นี่พี่น้องใหญ่ขึ้นนี่มาก ดกส่ำใดนะครับ นั่น แถวนั้นเด้อแค่นี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มือกับเปื้อนนะครับวันนี้ สวัสดีครับ